แจ้งข่าวนะคะ ลิ้งค์ดูไลฟ์สดค่ะ การบินโดรนแบบยิ่งใหญ่นะคะ ฉลองการเดบิวต์ครบรอบ 4 ปีให้กับน้องลิซ่า blackpink ค่ะ เนื่องในโอกาสนะคะที่สาวๆ blackpink ค่ะ เดบิวต์ครบรอบมา 4 ปีนะคะ แน่นอนค่ะว่าแม่บาจีนะคะ มีการจัดใหญ่จัดเต็มค่ะ ตามสถานที่ต่างๆนะคะ ก็เฉลิมฉลองนะ อย่างที่เห็นนะคะ ตามตึกต่างๆค่ะ ก็จัดไฟประดับประดานะ สวยงามค่ะ แล้วก็ตามตึกอย่างที่เห็นนะคะ โอ้โห โปสเตอร์ใหญ่มากๆค่ะและแน่นอนค่ะ คืนนี้นะคะ ที่กลางเมืองเซี่ยงไฮ้กันเลยทีเดียวนะคะ จะมีการบินโดรนนะคะกว่า 200 ตัวค่ะ เพื่อจะแปลอักษรนะคะ เป็นรูปของน้องลิซ่า blackpink นะคะ แล้วก็จะมีแมวเหมียวลีโอด้วยนะคะ แน่นอนนะคะว่ามีการไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าให้ดูผ่านทางเว่ยป๋อค่ะ เขาก็มีการมาโพสต์แจ้งบอกแล้วนะคะ 1 ทุ่มตรงนะคะ เวลาไทยค่ะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกนะคะ แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้สักนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นการไลฟ์สดนะคะ มันก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนได้นะคะ ยังไงก็จะพยายามนะคะ เอาลิงก์ที่ดีที่สุดนะคะ เอามาไว้ที่คอมเมนต์แรกแล้วกันค่ะ มันอาจจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็แจ้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ แต่ยังไงเราก็เตรียมตัวได้เลยค่ะ 1 ทุ่มตรงค่ะ มีไลฟ์สดให้เราดูนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่น่าสนใจนะคะ ก็เลยไม่อยากให้พลาดนะ เอามาแจ้งไว้ตรงนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า